ครับผมผมชื่ออุกิจวงศ์วิริยสิทธิ์นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็อายุ สามสิบ ปีครับซึ่งผมเองเนี่ยก็เป็นเหมือนทุกๆคนแหละครับที่อยากจะมีอิสรภาพทางด้านการเงินซึ่งผมเองก็มองจาก เรื่องของการลงทุนก่อนครับผมก็เริ่มจากกองทุนหุ้นแล้วก็มาล่าสุดเนี่ยก็คือมาเทรดคริปโตครับซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเข้าสู่วงการนี้ผมก็เริ่มจากการศึกษาหาข้อมูลก่อนครับใน YouTube แล้วก็ศึกษาจากคนใกล้ตัวปรึกษาหาความรู้ครับพอเราเริ่มเชี่ยวชาญระดับหนึ่งแล้ว เราก็จัดการทำการลงทุนเลยซึ่งอันเนี้ยกิจวัตรประจำวันของผมเนี่ยทุกๆเช้าเนี่ยผมก็ต้องตื่นมาหาข้อมูลหาข่าวสารก่อนครับมันเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการลงทุนเพราะว่ามันจะเป็นตัวชี้วัดว่าเราจะควรลงทุนไหมหรือว่าเราจะควรทำยังไงต่อแล้วพอมาตกสายๆสักสิบโมงเนี่ยผมก็เริ่มเข้าตลาดหุ้นดูพอร์ตของเราจัดการพอร์ตของเราพอมาเริ่มบ่ายๆก็เช็คข่าวอีกรอบนึงว่าทิศทางเป็นยังไงบ้างพอตกเย็นเราก็มาเทรดคริปโตอีกทีหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าแต่ละวันทุกๆวันเนี่ยคือผมอะอยู่กับหน้าจอคอมหน้าจอมือถือก็ต้องเจอพวกแสงสีฟ้าเจอพวกแสงต่างๆที่มันทำร้ายดวงตาเนี่ยเจอกันแทบทุกวันทั้งวันเลยครับผมแล้วก็มันจะมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งครับซึ่งทำให้ผมเนี่ย จำขึ้นใจแล้วผมจะไม่มีทางลืมเลยซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ เทรดหุ้นหรือว่าใครที่เทรดคริปโตเนี่ยจะพอรู้กันอยู่แล้วว่าตัวเลขเนี่ยมันเยอะมากแล้วก็จุดทศนิยมเนี่ยมันเยอะมากๆครับมันมันก็แบบว่ารู้สึกว่ามันลายตาปวดหัวอะไรประมาณนี้และยิ่งเนี่ยผมเนี่ยอยู่กับหน้าจอทุกวันทั้งวันมันก็เริ่มมีอาการแบบว่า ปวดตารู้สึกว่าตาล้าๆตาแห้งๆเรารู้สึกว่าอาการแบบนี้มันเริ่มแบบเยอะขึ้นแล้วแต่ตอนนั้นน่ะเราคิดว่าเราอยากจะจัดการตัวคริปโตเนี่ยให้มันจบๆไปแล้วก็ตั้งราคาขายแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยตาเราเบลอเราตั้งราคาผิดไปหนึ่งหน่วยซึ่งตอนนั้นต้องบอกว่าขาดทุนแบบย่อยยับเลยครับคือขาดทุนแบบหนักมากและเหตุการณ์นั้นแหละครับคือผมจำขึ้นใจเลยว่าเราจะต้องแบบดูแลดวงตาของเราให้มันมากขึ้นดูแลดวงตาของเราให้ดีกว่านี้ครับ แล้วก็มันยังมีผลกระทบกับในชีวิตประจำวันของผมอื่นๆอีกด้วยนะครับก็ยิ่งแบบว่าตอนผมทำงานอย่างเงี้ยคือเวลาทำ present เพื่อเอาไปนำเสนอขายงานซึ่งตัวทำ present เนี่ยเวลาเราพิมพ์ข้อมูลเนี่ยก็คือคำอะไรประมาณนี้มันต้องถูกต้องมันต้องเป๊ะหน่อยซึ่งอันเนี้ยเราก็ตรวจสอบอย่างดีและก่อนนำเสนอว่าเราทำข้อมูลถูกต้องนะเราสะกดตัวอักษรถูกนะแต่พอเราไปนำเสนองานจริงๆเนี่ยปรากฏว่ามันเกิดการผิดพลาดครับคือบางคำเนี่ยเราสะกดผิดซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็น ปัญหาเป็นผลกระทบต่อการทำงานของเรา แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นยังมีอีกสิ่งหนึ่งครับ คือเวลาเรา present เสร็จแล้วเนี่ยบางทีพื้นที่ในการเก็บไฟล์ในคอมของเราเนี่ยมันไม่พอ เราก็ต้องลบไฟล์เก่าๆเนี่ยทิ้งไปบ้าง แต่ผมเนี่ยดันไปลบไฟล์ผิด ไปลบไฟล์ที่จะต้องใช้อีกวันหนึ่งเนี่ยลบทิ้งไป เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเราเนี่ยควรดูแลดวงตาของเราให้มันมากๆก่อนที่จะไม่มีโอกาส เพราะว่าถึงเราจะมีเงินเยอะแค่ไหนนะครับ เราก็ไม่สามารถซื้อดวงตาคู่ใหม่มาได้ แต่เราเนี่ยสามารถที่จะแบบว่าปกป้องดวงตาของของเราได้ ตอนนี้ผมก็ได้ Well U Asta ตัวนี้แหละครับ ซึ่งตัวนี้มีสารสกัดหลักๆ มาจาก astaxanthin แล้วก็ลูทีนกับซีแซนทีน ซึ่งสารสกัดเหล่านี้สามารถช่วยดูแลบำรุงดวงตาของเราได้เป็นอย่างดีครับ จากที่ผมเนี่ยทานมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยอาการปวดตา อาการตาแห้ง ตาล้าหรือว่าเมื่อยตาเนี่ยค่อยๆดีขึ้น จนปัจจุบันนี้ผมรู้สึกว่าดวงตาของผมเนี่ยกลับมาสดใสเหมือนเดิมเหมือนกับว่ากลับมาเหมือนปกติ แล้วก็ผมอยากจะบอกไว้คำนึงว่า ผมคิดว่าการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับผมเนี่ยก็คือตัว Well U Asta เนี่ยแหละครับ